สวัสดีครับเพื่อนๆพี่โจ๊กจะมาอัปเดตให้ฟังกับเกม Bomb Crypto นะครับ เกม Play to Earn เนาะซึ่งเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวของพี่โจ๊กกันก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่ามันดีแค่ไหนนะ ก็หลักๆพี่โจ๊กมีตัว rare อยู่แค่ สอง ตัว แล้วก็มี super rare อยู่ หนึ่ง ตัวนะ ที่เหลือเป็น common หมดเลย ก็ไม่ได้ดีมากนะ ถ้าเล่นแบบนี้มีครบทั้งหมด สิบห้า ตัวนะ ก็ใน หนึ่ง วัน เมื่อวานพี่โจ๊กเริ่มเล่นประมาณสองทุ่มครึ่ง แล้ววันนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนกลางคืนก็ปิด แล้วก็เปิดมาตอนเช้าประมาณแปดโมงเนาะ รายได้วันนี้ก็อยู่ประมาณสัก สิบ เหรียญ สิบ เหรียญ ถ้าคูณเป็นเงินไทยนะ คูณเป็นเงินไทย สิบ เหรียญ เหรียญละตอนนี้ สาม ยู เอส เนาะ ก็ สามสิบ คูณเป็นเงินบาทคือ สามสิบสี่ เนาะ ตกราวๆ หนึ่งพัน บาทนะเพื่อนๆ อันนี้พี่โจก็มาสรุปรายได้ของพี่โจในวันนี้ให้ดู ไม่ได้ชักชวนลงทุนแต่อย่างใดนะ มาให้ความรู้เฉยๆ แล้วเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ พี่โจจะมาอัปเดตอีกทีว่าพรุ่งนี้รายได้จะเป็นเท่าไหร่ครับผม